อยากจะทำผมใหม่อะ
Xin chào.
ผมจะยิ้มนิดนึง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฮานอยวันนี้นะคะ อากาศปลอดโปร่งมากๆ อุณหภูมิร้อนสุดๆ สามสิบสอง องศา ชื้นมาก ตัวเหนียวเหนอะ
อันนี้เหมือนระบายสีเลยพี่
ใช่ใช่
งานงานโรงเรียนเลยพี่งานโรงเรียน
กูเหมือนเป็นตัวตุ่นโดเรมอนแทนเลยนะ ไอ้โจ้ใช่ปะ
Cho nó cố định đấy, cho cố định nét cho em giúp mấy bạn chứ.
มาฮอป ไม่มาฮอปก็ชงชะโดตีแบง เอ้ยชะโดตีแบงก็หลามวันเกยตื้น โอ้คันจริง
เออสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ที่ไหน ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ในฮานอยนะทุกคน นี่เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆกันว่า ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรอยู่ครับ
แต่งหน้าเพิ่งเสร็จแล้วครับนั่งรอเขาแต่งหน้านะครับ
นั่งหล่อๆอยู่นะตอนนี้ โพสสักทีสองที
ให้พี่ตากล้องถ่ายรูปครับผมเป็นแบบให้เป็นสองคน
โมเดล ไปลองเซิร์ฟเซิร์ฟหน่อยโมเดลทำอะไรบ้าง
ไอ้
ไปเร็วไปถ่ายรูป Let's go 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 ไปกัน
เดี๋ยวช่วยจัดโพสด้วยนะครับ ยังไงดีครับ
เมื่อกี้พี่เมื่อกี้ดีแล้ว แต่พี่ชูสองนิ้วขึ้นมา แบบเมื่อกี้นะพี่
อ่าฮะครับ
ครับ อ่า สดใสพี่สดใสเลย โอเค โอ้ย ฝันเป็นจริงแล้วครับ ฝันเป็นจริงแล้วครับ
ทำอะไรครับ
ก็ได้โพสจัดทางให้พี่มิโกะครับ ครับผม นะพี่สดใสไหมคนดูเห็นแล้วแบบว่าตาแป๋วหมดเลย ขณะผมยืนข้างหลังใจผมยังเต้นไม่หยุดเลยตอนเนี้ย แล้วผมกินกาแฟมา
ดีนะ
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวผมส่งไมค์คืนนะสลับกลับร่างเดิมละ ครับ
อ่ะ กลับมา ที่เดียวที่เดิมเช่นเคย ไปดูคนอื่นๆกันบ้างว่าทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ สตูดิโอของเราเองเล็กๆ <laughs> เป็นไงบ้างครับ แต่งหน้าเสร็จรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเอ่อหนักหนักๆหน้าเพลินๆนะ
ไม่มีแบบรู้สึกมั่นใจขึ้นครับ วันนี้ผมหล่อมากอะไรอย่างงี้ไม่มีเลย
ไม่ครับเพราะว่าเรามั่นใจว่าเรา look homeless อยู่แล้ว ใช่
ถ่ายรูปยังครับ ถ่ายรูปยัง
ถ่ายรูปยังครับ
อ้าวไป ไปถ่ายรูปเลยไหนๆก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว ขอเบิกตัวชี้หน่อย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ครับ แก้ผมมาใหม่เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้คืออยากแก้ผ้าครับ ร้อนนะ ร้อน มันไม่มีแดดแล้วแต่ร้อน คือผมไม่รู้ว่าเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนกันตั้งหลามันเป็นมลพิษต่อโลกคนทุกคนคนปั่นจักรยาน แล้วตอนเนี้ยเมื่อกี้ผมนั่งผมนั่งผมนั่งนั่งทำผมอยู่ใช่ปะ เนี่ยมันเป็นเส้นทางมาอย่างเงี้ยขี่มาอย่างเงี้ย ขี่ข้างล่างเว้ยขี่ข้างบน ขี่มาบีบบีบปี๊ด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  เหมือนกูผิดอ่ะ ขอโทษก็ได้สิ้นโลยสิ้นโลยเนี่ยเรียนมาเหมือนกันขอโทษสิ้นโลย
Ready for it? Okay. Thank you. Stand by. Action.
อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ อยู่ที่ไหน
ฮานอย
โฮจิมินห์
เอาไป
ฮานอย
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือฮานอย
ไม่ถูกสักที่ เพราะว่าเรานั่งมาอีกที่หนึ่ง
<laughs>
แต่นี้เป็นเมืองฮานอย
เอาก็ฮานอยไงถูกแล้ว
ใช่ ไอเนี่ยมั่ว
แล้วรู้ไหมว่าวันนี้เรามาทำอะไรที่นี่
อ่า มาถ่ายงานครับ
แล้วแล้วทางนี้ล่ะ ฮัลโหล ตื่นตื่น
ดีครับ
ไม่ไม่
เอาไหม
ครับผม
กินอะไรมาครับวันนี้
กินน้ำแอปเปิลครับ
รสชาติเป็นไงบ้าง
คนก็กินได้อยู่ครับ อร่อย
<laughs> แล้วทำให้คน
เอาไม่คนเหรอ ก็กินได้ครับ อร่อยครับ
อ่ะ นี่คือเมนูลับของเราที่หน้าตาดูน่ารับทาน แต่น้องๆจะทานแล้วบอกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไป เริ่มเลย ลอง
หอมครับ หอมโกโก้ ครับ
เอาคนคนคนลองคนคนอ่ะชิมดูชิมชิม
ยกเหรอพี่
ยกเลยยกเลย จิบยกไม่ถึงน้ำเลย <laughs> รสชาติเป็นไงบ้าง
เหมือนไมโลใส่นมสด
ปูนปูนว่าไง
ผม ผมครับแล้วกินกินได้ ก็ใช้ได้ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับวีพีอยู่ที่คาเฟ่ทำอะไรอยู่
คุยกับสาวครับ
เฮ้ยสาวที่ไหนอะ
สาวที่ไทยครับ
สาวในความลับของน้องภูนะครับแล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ เป็นไงบ้าง ขอบคุณสำหรับคำตอบวันนี้นะครับ และลากันไปก่อน สวัสดีครับหยอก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  <laughs> ทรงผมวันนี้หายไปไหนแล้ว
ผมขยำออกแล้วครับ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่
คือน้องหน้าตาดีแต่น้องเป็นคนไม่เซลล์ตัวเองนะครับ ไม่เป็นไรเราไปกันต่อ
ครับผมว่าไงครับ คุณจะถามอะไรผมครับ
สวัสดีครับคุณพิธีกรวันนี้เรามาทำอะไรครับ
ก็วันนี้เราก็มาถ่ายมีเดียนะครับวันนี้ก็ ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างจะร้อนแต่ก็เต็มที่กันทุกคนครับทีมงานก็ดีมากครับทั้งที่ไทยทั้งที่เวียดนามก็เต็มที่กันหมดครับเดี๋ยวเชิญไปคนต่อไปเลยครับไดมอนด์ครับต้องถามว่าวันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ กับการถ่ายมีเดียวันแรกที่เรามาเวียดนามครับ
ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกคุณตอนนี้
ครับ
ก็ผมแปลให้นะครับถ้าเขาที่เขาสื่อมาคือพวกคุณอาจจะฟังไม่ทันเขาพูดเร็วมากแล้วฟังทันแค่คำท้ายคือคำว่าครับเขาบอกว่าบรรยากาศวันนี้ก็ดีมากครับ ร้านร้านที่นี่ก็แอร์เย็น
ไปหน่อยเหรอ
เรื่อยๆเลยตามใจพี่แล้ว ครับก็เจอกันทีมต่อไปครับขอบคุณครับ
อ่ะ <laughs> ก็จบกันไปเท่านี้กับทีม วี พี แล้วทุกคน รอดูทีมถัดไปได้เลย ไป ลุย โกโก้ ตอนนี้เราอยู่กับ เอ จี มาทำอะไรครับ
มาถ่ายงานครับ
เป็นไงบ้าง location วันนี้
สวยครับ มีคนมาถ่ายรูปเยอะ
แล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ อยากนอนแล้ว อยากนอน
ตื่นกี่โมงวันนี้
ตื่นเจ็ดโมงครับ
จริงป่ะตื่นตื่นเช้าเลยเหรอ อ๋อ
ตื่นมากินข้าวครับ
อ่ะทางนู้นเขาทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกัน <laughs> เหนื่อยไหมคนอื่น
ไม่เหนื่อยครับ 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 ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
ๆจริงเปล่านายมมากนะโม้เนี่ย
ไม่มีเหนื่อยรุ่นนี้รุ่นใหญ่
ขยับมาใกล้ๆ จะไปไหนไกล เออเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมสองคนนี้
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่ครับ ไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลือ ก็คือยมมิยมมากๆแล้ว โพสท่าหน่อยโพสท่าหน่อย เออ ไม่เหนื่อยนะครับ แก๊งไม่เหนื่อยนะครับ แก๊งไม่เหนื่อยแต่อยากนอน มาแบบ
Smile, smile, big. ยิ้ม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 โอเค
โคตรเท่อะเต้
Action. Ok. Đấy, đây rồi. Ok. Ok bạn đấy rồi. Ờ, ok.
Đèn nhìn như trăng nhỉ?
เดินสองเก้า หันหลัง ชี้ที่กล้อง หน้าตาแบบ เอาไม่ใช่ เท้า
Quay đi lại. Đây mà đi ngang đi ngang này, đúng không? Đi một hai xong quay ra chỉ cái máy. Action.
Hơi cứng.
Không thêm một tí.
Ok, đúng rồi, camera three, two, one. Nhím lo, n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 hím lo.
Ok, action.
พี่ธัญญาถอยมาถอยมาถอยมา
One, two, three, action. One, two, three. Action. Ok, ok, thank you, thank you.
แม่งก็ตะโกนแอบเลยแล้วคนไม่เดิน คือเมื่อกี้เห็นว่าที่เขามีคนแบบเอาบี